ไทโขงวันนี้มาเบิ่งสีของท้องฟ้าแปลกๆครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับฟ้าแปลกพี่น้อง ทางเขตตำบลบ้านหมอศรีเชียงใหม่ ลักษณะมีรุ้งกินน้ำพร้อมสังเกตเบิ่งบ่ครับ สังเกตเบิ่งบ่คล้ายๆรุ้งกินน้ำรุ้งกินน้ำครับแต่ว่าฟ้าแดงขนาดพี่น้อง ฟ้าแดงขนาดครับเบิ่งสักร้อยแปดสิบองศาครับไทยโขงวันนี้นำเสนอ ฟ้าแปลกๆครับ ฟ้าแปลกๆโอ้เบิ่งฟ้าแปลกๆครับ สีเหลืองสีแดงสีซ้ำๆนี่ฟ้าแปลกพี่น้องไทยโขงวันนี้ พี่น้องเห็นฟ้าแปลกๆโอ้แดงจึงคืงกับฟ้าแปลกพี่น้องเคยเห็นบ่ฟ้าแปลกๆไทยโขงวันนี้ครับ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันห้าโมงครึ่งครับยามมื้อแลงร้อยแปดสิบองศาสามร้อยหกสิบองศาครับฟ้าแปลกถนนแดงครับห้าโมงครึ่งยามมื้อแลงครับ ของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ถนนสายศรีเชียงใหม่สังคมครับ อยู่บริเวณบ้านอยู่บริเวณบ้านทากฐินตำบลบ้านหมออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายฟ้าแปลกๆครึมๆแดงองตรงอีกต่างหากมีฮอดลักษณะรุ้งกินน้ำบางส่วนนี่ครับเป็นบางส่วนพี่น้องเป็นบางส่วนนี่รุ้งกินน้ำรุ้งกินน้ำครับงามแท้คล้ายมีฝนตกพร้อมบางส่วนแต่ว่าส่วนนี้บ่มีครับมีแค่ร้อยแปดสิบองศาส่วนนี้ยังแจ้งจางปางครับส่วนนี้ยังแจ้งจางปางอีกครึ่งหนึ่งแจ้งจางปางให้พี่น้องได้เห็นพร้อมกันสามร้อยหกสิบองศาพร้อมกับร้อยแปดสิบองศาแบ่งคนละครึ่งครับครึ่งหนึ่งแดงองค์ตรงเริ่มแล้วครับนี่แดงองค์ตรงครึ่งหนึ่งฟ้าแปลกมีรุ้งกินน้ำพร้อมพี่น้องเลยฟ้าแปลกๆพี่น้องเลยรุ้งกินน้ำบางส่วนที่เดียวเห็นครับนี่คือฟ้าแปลกไทยโขงวันนี้รายงานขอบคุณมากสวัสดีครับ